ชายทำน้ำยาเอานะ
อ่า แล้วก็นี่เขามีเป็นเหยือกเหยือกอะไร
สะดวกสะดวก เพราะว่าน่ะเจ้าก็เอาตะพีน่ะตัก
อาเทน้ำใช้คนแก่ทำ ที่ปั่นนี่ก็ของยายเจี๊ยบ
เออไม่ต้องโฆษณาปานนั้น
นี่ ยืมยายเจี๊ยบมา
เออ
สวยๆอยู่แล้วเนี่ย ขอบคุณหลาย ๆ เอาแตงโมหวานๆ เอามาเห็ดบุญเนี่ย โอเค ลวกไก่ทำน้ำยาขนมจีน ขนมอุ้ยหอมมากเลย หอมใบมะกรูด กับตะไคร้
ละเอียดปั่น
นี่ป้าเจี๊ยบมาช่วย กับยายแจ้ว
มากันสองคน
ทำขนมขนุน
ทั้งหมดแล้วแหละ
มาตอนเขาบอกอันเนี้ยสองโลเนี่ย
ที่กันเออเนี่ยสองโล
สองโลพอแล้วโอ้
เคี่ยวน้ำยากะทิแล้วใส่พริกแกงยายแจ้วเป็นคนคน
ทำเนี้ยดูดิท
จ้าแข็งแรงนะคะ แข็งแรง
ำถ้าไม่หวานก็เติม
จ้าหนักอยู่นะ บุญหนักสักใหญ่
อ่า
กับยายแจ้วน้อยหน้าหน่อยยายแจ้วสู้ตาย
พอพอ
ยายหมายยังไม่มาเลย
มีฝาไหมมีฝาไหมอันเนี้ย
ยายเจี๊ยบไปแล้ว อันนี้ลูกสาว ลูกสาววิวช่วยผสมกะปิ ไหนวิววิว ปั่นไก่รวมกับกระชาย
ช้อนช้อนข้างหน้าออก
ช้อนข้างหน้า มาหนูถือให้
โอเคโอเคค่อยๆ
แกบอกช้อนข้างหน้าเลย
พอพอพอก่อน
อืมหอมมากอ่ะ
มีขนาดยังไม่ได้ใส่กระชายเยอะนะ
อุ้ยหอมอ่ะจริง
พอพอพอไปให้เขาก่อนก็ได้โหจะใส่แล้วยกน้ำตาล
ๆ ยกได้น้ำตาล
เออแค่นั้นแหละ เอามะลิออกมาด้วยโอ้ยหนักแย่วะ
เส้นเลือดขึ้น
เดี๋ยวยายดู
นี่มันไม่ตรง
อ่ะเอายกไอ้เฮ้ยเฮ้ยมันทำไมกระดกวะตรงไหมตรงไหม
ตรงตรงนี่
อันนี้ไม่ใส่ถังน้ำแข็งเหรอไม่ไม่ใส่
ลูกชิ้นแกรอต้ม
อ๋อ เดี๋ยวจะใส่ต้มไปเลยใช่
นี่
ใส่ต้มไม่งั้นบูด
ไหม
ลูกชิ้นปลาเม็ดสาคร
อันนี้ก็ต้องแยกมาเนี่ยเลยู
ไม่แยกไม่ต้องอ่ะใส่ไปเลย
เหรอ
สิบโลจัดไปเลยจ้า
เป็นไงนะ รสชาติ
ลูกชิ้นปลาสิบโล
เค็มไหม
ไม่เค็ม
ถ้าเค็มเดี๋ยวเติมเอาเอง เพราะว่าถ้าใส่เค็มแล้วเดี๋ยวคนก็ไม่กินเค็มได้อีก
แบบใหญ่ก็มีแล้วก็จะหั่นเป็นสี่นะคะ จีนเหรอ อ่าสามสิบโลพอขามาส่งแล้วนะคะ
ต้องให้
เตรียมจ่ายเงิน
ให้นะครับ จับเล็กๆให้อยู่
จ้า
จับเล็กให้อยู่
จ้าจ้า
น้ำแข็ง
ครับ
เลยแบบง่ายกว่า
ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
โฟมใหญ่จังเลย
หอมอร่อย
แล้วใบมะกรูดไปเห็นมาเอามา
ใบมะกรูดจ้าลูก ใบมะกรูดลูก เป็น moment ที่ดีมาก
ใบมะกรูดฉีกกระลูก
หน้าที่หนูเอาทับไว้อะนั่นน่ะ
มาชิมให้ได้เลยนะจ๊ะ
นี่นะจ๊ะใบมะกรูดจ้า
แล้วขนมจีนเนี่ยต้องฉีกไหม
อืมใส่ให้หมด
เออ ฉีกสักหน่อยก็ได้
โอเค
ขนมจีนอ่ะพอแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูจะบอกอะไรหันไปนู้นเอาเต้นก่อน
ต้องเส้นด้วย
ขอบคุณแม่ครัวมากเลยนะคะแต่ป้าเจี๊ยบไม่อยู่นะตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาจ้า ค่ะเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวก็คือว่ามีเซอร์ไพรส์เออมีเซอร์ไพรส์สองคนเลย อันนี้อุ้ยขนลุกพ่อมึงถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
จ้า
ในเนี้ย จะเป็นเลขเนี้ยแหละ ตามนี้เลย ก็จะให้คนละใบ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เลขไหนเนาะหลับตาให้นะ
ขอ ขอดึงเองได้ไหม
นะ
ขอดึงเอง
ดึงเองแต่ให้อย่างนี้นะ
เออเออเลือกเอา ดึงเอง
อ่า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 แล้วตัวเองจะได้ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ออกดีกว่า
อ่ะที่ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกนะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวยายเจี๊ยบเอาไว้ที่หลังยายเจี๊ยบอ่ะ
หนูไปตักให้เขาสิลูกแล้วล่ะอยู่ไหม
แม่ครัวสามคนทำขนมหวาน
ร้อนแล้วลูกมันร้อนแล้วลูก
อันนี้เป็นแบบว่ารางวัลที่หนึ่ง
ร้อนค่ะเอาไก่เหรอ่ะ
เพราะว่าวันที่สิบหกก็จะรวยกันแล้วพรุ่งนี้ทุกคนเลย อ่ะ ก็คือเลขหลังมันจะเลขเดียวกันหมดแหละ แต่ว่าใครจะได้รางวัลที่เท่าไหร่ก็คอยดูเอานะ เดี๋ยวมันจะตกลงไปต้มในนั้นเด้อ
ต้มนั้นก็เอาหมด
อ่ะ เลขอะไรโชว์ได้วยค่ะ เลขอะไรโชว์ได้วยค่ะ
หกหกสอง
อันนี้
หกสองเจ็ดหกสอง
เจ็ดหก เจ็ดหกสอง
อันนี้หกหกสอง
พูดพูดแบบเต็มเต็มๆเผื่อแบบว่า
หกหกสอง
ตั้งแต่แรกอะตั้งแต่แรกอะเลขอะไร
สามศูนย์ห้าหกหกสอง
เจ็ดสี่สี่เจ็ดหกสอง
โอเค ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ โอเคนะคะ
จ้า
โอเค ขอให้ร่ำให้รวยที่มามาช่วยทำให้กินนะ
จ้า
เออทำบุญแบบว่าให้คนแก่อาบน้ำคนแก่ให้คนแก่ได้
จ้า
จ้าจ้า
กิน ให้เฮงๆปังๆ ทั้งผู้ให้และผู้รับและผู้กิน
จ้า
เจริญเจริญเด้อคุณยาย
จ้า